ตอนนี้ถึงแล้วนะครับ ถึงแล้วนะครับ อู้หู
ไอ้เหี้ย คอนเน่กูหาย ช่างแม่ง เอ้ย โตแล้ว
เออ
โอ๊ย ไม่ใช่ ต้องโอ๊ย โอ๊ย
โอ้ย ยา ยู
พี่บูนบุก พี่บูนบุก
ขอบคุณครับ
ทำไมเหยียบอย่างนั้นล่ะลูก
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวชีวิตเด็กมหาลัยธรรมศาสตร์หนึ่งวันนะครับ
ได้หมด เอาไปเลย เดี๋ยวมันเน่าคานี่
เด็กธรรมศาสตร์คณะอะไรครับเนี่ย
วารสารศาสตร์ครับ
อันนี้คณะอะไรครับ ธรรมศาสตร์
ไม่รู้
อันนี้คณะอะไรครับ ธรรมศาสตร์
น่าจะคณะหมูกรอบครับ
อุ้ย เราไปดูรถทุ่งสงดีกว่าปะ
ไปเจาะยางรถเข้าปะ อันนี้คือที่พักนะฮะ ว้าว สมสีฟ้าเลย
ไม่เอาหัวฟ้ามาด้วย
มันไม่มีขายอะ ใช่ มันมีแค่ตัวนี้ตัวเดียว
แน่นอน แน่นอน
ก็เลยสวย
อันนี้เรียนธรรมศาสตร์คณะอะไรครับ
คณะศิลปกรรมการละครค่ะ
อาจจะฝากอะไรกับน้องๆบ้างครับ
อยาก
อยากฝากอะไรกับรุ่นน้องที่อยากติดเหมือนเราบ้างครับ
อยากจะบอกว่านั่งรถมาก็เมื่อยตูดหน่อยนะคะ
ก็อยาก
นั่งเครื่องบินมาครับ
ก็อยากจะบอกว่า ถ้าอยากติดมอธรรมศาสตร์เหมือนพวกเราก็ต้องตั้งใจหน่อยครับ ไม่มีอะไรเยอะเกินความสามารถครับ เฮ้ย มีปลาทอง เฮ้ย มิวสิก ปลาทองด่าพ่อกูอะ
ด่าพ่อมึงด้วย
อ้าว โดน นี่คือปลาทองมอธรรมศาสตร์นะฮะ เฮ้ย อายคนว่ะ